มีเสาไฟฟ้าหน้าบ้านเป็นอะไรไหมครับมึงยังไม่เลิกเล่นอีกเหรอเขาเล่นกันไปทั่วบ้านทั่วเมือง อินเทอร์เน็ตเพิ่งเข้าบ้านมึงเหรอหรือไฟฟ้าเพิ่งเข้าบ้านมึงเสาไฟฟ้าเพิ่งปักบ้านมึงวันแรกใช่ไหม เขาเล่นกันไปไหนตอนไหนดาลงดาราเขาเล่นกันดังทั้งประเทศกูดังมาจากคำว่าเสาไฟฟ้าหน้าบ้าน คือมึงมาถามเพราะเสาไฟฟ้ามึงเพิ่งมาลงวันนี้วันแรกเหรอก็เลยไม่มีไฟฟ้าไม่มีโทรศัพท์ไม่มีอินเทอร์เน็ตเพราะไม่มีไฟฟ้าเข้าถึงบ้าน เขาเล่นกันจบไปตั้งนานแล้วมึงไปอยู่ไหนมา โอ้ยเพิ่งจะมาตั้งคำถาม ดีเลย์มาก จนกูดังพูดแตกระเบิดระเบ้อไปหมดทั้งประเทศแล้วเพิ่งจะมาตั้งคำถามเนี่ยนะเขาเล่นกันไปทั้งประเทศแล้วมึงไปอยู่ไหนมาเนี่ย ยังมีคนมากล้าตั้งคำถามมากูว่ามีเสาไฟฟ้าหน้าบ้านเป็นอะไรไหม โอ้ย ดีเลย์หนักมากกูว่า ไฟฟ้าเพิ่งเข้า อยู่ตามป่าตามเขาแล้วกูว่าเนี่ยไอเนี่ยนะ